เส้นทางแห่งวัฏฏะนั้นเป็นเส้นทางที่โหดร้ายเหลือเกินนะคะ เป็นเส้นทางกว่าจะออกจากเส้นทางแห่งการถูกหลอกนะคะ ว่าชีวิตที่เกิดมานั้นเป็นประดุจเดินอยู่ โรยอยู่ด้วยกลีบกุหลาบ แต่แท้ที่จริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อมีเกิด ก็ต้องมีแก่เจ็บและตายไป ชรามรณะ เห็นในจุดเหล่านี้บ้างหรือเปล่าคะ การศึกษาพระสัทธรรมเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เราอย่างรู้ความจริงเหล่านั้นได้ค่ะ เราถูกหลอกด้วยมหาภูตรูปใช่ไหมคะ ว่าสิ่งนี้มีจริง สิ่งนี้เป็นของเรา สิ่งนี้เป็นเรา เป็นของเรา เป็นอัตตาตัวตนของเราค่ะ แต่แท้ที่จริงก็คือมหาภูตรูปนั่นเองค่ะ ที่หลอกเราแล้วเราเล่า พบแล้วพบเล่าค่ะ ไม่สามารถจะเข้าใจความจริงได้เลยว่า นั้นไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะ แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากน้ำ เต็มไปด้วยชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาส นี้ไงคะ เห็นไหมคะ มรณะค่ะ กิ่งไม้เหล่านี้ เดิมก็เป็นต้นเล็กต้นน้อย แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมคะ เพราะนั้นคือชราและมรณะ มันกำลังปรากฏและเป็นไปค่ะ ในที่สุดก็เป็นมหาภูตที่ถูกทิ้งว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน ว่างเปล่าจากความที่ยึดมั่นถือมั่น ก็ด้วยพระธรรมคำสอนตามที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นค่ะ จะไม่สามารถว่างเปล่าได้ด้วยวิธีการอื่นได้เลยค่ะ